สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีเว็บมาแนะนำเพื่อนๆนะ ซึ่งเว็บนี้เนี่ย เป็นเว็บที่ทำให้เรานะครับ สามารถสร้างตัวละครจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรได้นะ แต่ว่าตัวละครที่เราสร้างเนี่ย จะเป็นแบบอวตารอะไรพวกนี้นะ เป็นแบบหัวใหญ่ๆ ตัวเล็กๆอ่ะแบบน่ารักน่ารัก เนี่ยครับตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นแบบในหน้าจอเลยนะ คือเราสามารถเอาทรงผม เอาตา เอาหัวของแต่ละตัวละครเนี่ย มารวมกับตัวของบางตัวละครได้ เห็นไหมครับอันนี้ใช้เป็นตัวของอิโนสุเกะนะ แล้วก็เอาหัวของตัวละครอื่นมา ซึ่งเดี๋ยวลิงก์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาแปะไว้ที่ใต้คลิปเลยนะ เพื่อนๆสามารถไปเล่นกันได้ คือสามารถเล่นได้ฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องแบบโหลดแอปอะไรเลย เป็นเว็บของทางโชเนนจัมป์เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกันนะว่าเล่นยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นเพื่อนๆก็กดลิงก์นี้เลยนะครับ ลิงก์ที่ผมจะแปะไว้เนี่ย เดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลย อันนี้ก็รอโหลดแป๊บนึงนะ now loading นี่เป็นโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ อ๋อ อันนี้คือโหลดก่อนนะ โหลดก่อน นี่ แล้วเราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวละครผมเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เพื่อนๆก็กดไปต่อเลยนะครับ กดที่ตรงนี้เลย ที่เป็นรูปนิ้วชี้ไปด้านขวาเนี่ย กดตรงนี้เลย ฟึบ โอเค อีกาคาสุไก รอโหลด ทีนี้เราก็มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ หน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแต่งตัวละครได้นะ แต่งได้แม้แต่ทรงผม รูปหน้า ดวงตา คิ้ว จมูก ปาก ชุด คือแบบแต่งได้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาไล่กันดูเลยดีกว่าว่าตัวละครที่ผมแต่งออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้โห ทรงผมนี่คือมีหลายตัวละครมากนะ นี่ตัวละครหลัก นี่ทรงผมอิโนสุเกะก็มี อันนี้เป็นอิโนสุเกะเลยนะ หัวอิโนสุเกะ ตัวอิโนสุเกะ อันนี้แบบเป็นตัวอิโนสุเกะ แต่ว่าเป็นหน้าคานาโอะนะ เป็นทรงผมของคานาโอะ คานาโอะเวอร์ชันซิกแพค อันนี้ <laughs> ชิโนบุเวอร์ชันซิกแพค คือแบบมีหัวให้เราเลือกหลายตัวละครเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ย ผมจะแต่งให้เหมือนตัวเองมากที่สุดแล้วกันนะ ผมเนี่ยจะไม่แต่งแบบให้เป็นทันจิโร่หรือว่าอะไรพวกนี้นะ คือแบบขอฉีกเป็นพยายามแต่งให้เหมือนตัวเองมากที่สุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะหา ทรงผมที่เหมือนของตัวเองก่อนแล้วกันนะ ว่ามีทรงผมอะไรบ้าง ที่คล้ายคลึงตัวเองมากที่สุด เอาจริงคือแทบไม่มีเลยนะ เพราะว่าทรงผมพวกนี้เนี่ยเป็นทรงผมที่อยู่ในการ์ตูนนะ คือแบบ โอ้โห อุ้ยเท่นะเนี่ยซาบิโตะถ้าแบบถอดเสื้อ มีซิกแพค โยริอิจิ โอ้โห มีแบบจนถึงอสูรข้างขึ้นเลยนะครับ เกียโกะ เกียโกะก็มีอ่ะ เมื่อเกียโกะเป็นมนุษย์ แล้วก็ไอ้ปุ่มขวาสุดเนี่ยครับเพื่อนๆที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย คือถ้าเราไม่อยากแต่งอะไรเนี่ยเรากดปุ่มนี้นะครับ มันจะทำให้เราตัดส่วนนั้นออก เห็นไหมครับ นี่ผมกดเนี่ยมันก็จะไม่มีผมเลย เดี๋ยวผมลองใส่ผมก่อนนะ นี่ใส่ผมนะ แล้วเราไม่อยากได้ผมแล้วก็กด ตึ๊บหัวล้าน <laughs> เป็นไซตามะเลย ตอนนี้เมื่อกี้ผมเจอละทรงผมที่น่าจะใกล้เคียงกับตัวเองมากที่สุด เอาเป็นอันนี้ละกัน ทรงผมเนี่ยคล้ายๆกับฮิเมจิมะเกียวมีนะ คือแบบเปิดข้างนิดหน่อยแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะชี้ๆ ต่อไปเราไปดูที่เป็นน่าจะเป็นรูปทรงหน้ากับหูนะ เห็นไหมครับ ที่รูปทรงหน้าเนี่ยมันจะแบบมีความเรียวที่ต่างกัน อันนี้ก็จะแบบเรียวๆหน่อย อันนี้แบบ ออกแนวจ้ำม่ำจ้ำม่ำมีแก้มนะ ถ้าหน้าผมนี้ก็อาจจะ แต่งให้มันตัวที่สุดก็น่าจะ ประมาณนี้แหละมั้งนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถัดไปนะครับเป็นดวงตา คือจริงก็ <laughs> ไม่มีความคล้ายตัวเองเลยนะ แต่ว่าน่าจะเหมือนที่สุดแล้วแหละ โอ้โห ดวงตานี่คือมีเยอะมาก ดวงตาบางอันนี้คือจำไม่ได้เลยนะว่าตัวละครไหน เนตรวงแหวน <laughs> ไม่ใช่ผิดเรื่อง <laughs> ผมจะเอาแบบ ตาแบบนี้ดีกว่า ตาแบบ กวนๆหาเรื่องนิดนึงแล้วกันนะ อ๋อ นี่คือแบบตายิ้มตายิ้ม อันนี้ตาของเนซึโกะนะ ตอนที่แบบทำหน้าเวอร์เวอร์ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนละกัน โอ้โห มีแบบ อาคาสะ หรือว่าเป็นตาของเกียโกะก็มี โคคุชิโบ คือเพื่อนๆสามารถเอามาแต่งแล้วก็เอามาแบบดวงตาของแต่ละคนเนี่ยมา mix กันได้หมดเลยนะ ว่าแบบเราอยากได้แบบตัวละครไหน เนี่ย แต่ว่าผมจะแต่งให้เหมือนตัวเองก่อน ตาผมก็น่าจะแบบ ประมาณนี้แล้วกันแบบง่วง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  ถัดไปคิ้ว เอาเป็น คิ้วเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วนะ คิ้วเนี่ยจะ ต้องแบบชนกัน อันนี้แหละ อันนี้แหละ ชนกัน ไหนมีชนกันอีกไหมดูซิ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้คือแบบหนาๆแล้วก็ชนกันด้วย เฮ้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า ผมว่า น่าจะเหมือนของผมมากกว่านะ ต่อไปจมูก จมูกก็มีแบบเล็กๆน่ารัก อันนี้เป็นแบบเห็นแบบข้างเดียวนะ อาร์ตอาร์ต โอ้โห นี่จมูกใหญ่มาก ผมเป็นอันนี้ดีกว่า ส่วนปาก ปากของผมเนี่ย โอ้โห ปากนี่คือดูไม่ได้เลยนะ อยู่ที่ว่าเราอยากยิ้มหรือว่าไม่อยากยิ้ม ผมว่าแบบมีแบบ ยิ้มกวนๆไหม ยิ้มกวนๆ อันนี้แหละแบบดูแบบฝืนยิ้มนิดนึงแล้วกันนะ ดูแบบฝืนยิ้มนิดนึง โอ้โห อันนี้น่ากลัว ปากเกียโกะนี่คือน่ากลัวมากนะ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย คือ <laughs> ดูแต่ละตัวดิเพื่อนๆ ผมเอาแบบนี้ดีกว่า ยิ้มยิงฟัน ยิ้มยิงฟัน ต่อไปเป็นตัว ผมแบบเอาแบบชุดชิวๆดีกว่า มีแบบชุดชิวๆไหม อันนี้แบบเป็นชุดแบบตัวละคร <laughs> เมื่อกี้ชุดคานาโอะ นี่ <laughs> คือแบบ ไม่อยากจินตนาการเลยนะ ถ้าแบบตัวเองใส่ชุดแบบนี้ เป็นไง น่ารักไหม ดูอันนี้ <laughs> นี่แบบ อันนี้แบบ <laughs> ถึงน่าจะเป็นผู้ชายแต่ว่าตัวเป็นผู้หญิงนะ ที่สำคัญคือมีความแบบสะบึมด้วยนะ คือแบบ <laughs> ขัดสุดๆ โอ้โห ถ้าอันนี้นะคือเกียวเมชัดๆอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมเอาแบบมีชุดแบบชิวๆไหม ชิวๆแบบ ชิวๆอยู่บ้าน โอ้นี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า ชุดแบบชิวๆอันนี้ โอ้ยนี่กล้ามล่ำเกิน ล่ำเกิน ผมเอาเป็นอันนี้ดีกว่า ชิวๆ โอเค เดี๋ยวจะเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่ามีชุดอะไรบ้าง คือแบบมีเยอะมาก มีตอนที่เซนอิสึเนี่ยถูกมัดด้วยนะชุดนี้ อันนี้ก็เป็น ของโทคิโทนะ ชุดของโทคิโท คือแบบชุดหลากหลายมากๆกับเพื่อนๆ คือภรรยาของอูซุยอะไรก็มีนะ หรือว่าตอนที่มูซัน ปลอมตัวไปอยู่กับบ้านคนอะตอนที่แบบปลอมตัวเป็นเด็กอะก็มีนะ คือชุดหลากหลายจริงๆอะ ถัดไปเลยแล้วกัน อันนี้คือเป็น background นะครับ ว่าพื้นหลังที่เราจะเอาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะเป็นแบบ ลายน้ำ ลายมังกรอะไรพวกนี้ ลายสายฟ้า ผมเอา background ไหนดี มันบ่งบอกถึงพลังของตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ของผมเอานี้ดีกว่า บุ้ม คือแบบระเบิดอยู่ด้านหลัง เพราะศิลปะคือการระเบิดยังไงล่ะ โอ้โห เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น ของดาคินะครับ อันนี้เนี่ยของดาคิ คือมันจะเป็นแบบเหมือนสัญลักษณ์ของแต่ละตัวละครเลยนะ ว่าแบบจะเอาแบบไหน ถ้าอันนี้ก็จะแบบโล่งๆ ผมเอาแบบเป็นระเบิดด้านหลังดีกว่า คือแบบ ดูตุ้มตามดีอันนี้ ต่อไป อันนี้คือเหมือนน่าจะเป็นรอยโกรธที่หน้านะ ว่าจะเอาโกรธแบบไหน นี่โกรธ ผมเอาแบบนี้แล้วกัน นี่โกรธดูข้างแก้มนิดนึง ต่อไป อันนี้อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนเป็นรอยสักนะครับ เหมือนเป็นรอยที่หน้า ถ้าอันนี้ก็จะเป็นรอยที่หน้าของอาคาสะ นี่ก็จะเป็นของลุยนะ คือมีแบบให้เพื่อนๆเลือกหลากหลายมากอ่ะ นี่ก็จะเป็นของอูซุยเทนเงิน แต่ว่าผมกำลังแต่งเป็นตัวเองใช่ไหมล่ะ ดังนั้นไม่มีนะ ไม่มี ตัดทิ้งกดปุ่มนี้เลย อันนี้รอยแผล ยิ่งไม่มีเลยนะ เครา อ๋อนี่เป็นหนวดบางๆเหรอ ของผมนี่ต้องเป็นแบบนี้แบบมีเคราแบบเครายุ่มยิ้มนะเครายุ่มยิ้มแบบลูกผู้ชาย ต่อไปเป็นแว่นตานะเป็นแว่นตาของแต่ละตัวละคร ของผมเอาแบบ ไม่ใส่แว่นดีกว่านะเฮ้ยถ้าใส่แว่นอย่างนี้ก็ดูดีใส่แว่นอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปนะครับเป็นเครื่องประดับนะ มีหลายอันให้เลือกเลยนะตั้งแต่ต่างหูของทันจิโร่ ที่แปะหัวของยูชิโร่ แล้วก็มีกิ๊บติดผมของ ชิโนบุนะ ของคฤหัสถ์ผีเสื้อ ที่ปิดตาของอูซุย <laughs> คือใส่แว่นแล้วยังปิดตาอีก เขาแบบคาบปลาไหม ของผมไม่ใส่แล้วกันไม่ใส่แล้วกันตัดออก ต่อไปเป็นหัวนะครับเป็นหัว อ๋อเป็นแบบหน้ากาก <laughs> นี่เหมือนในนั้นเลยอะเหมือนไอ้เจ้าแว่นต่ำตมเลยนะที่แบบเป็นคนตัดชุดให้มิซึริอะ ไม่เอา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  อุ้ยนี่ดูดีจัง เป็นแบบมาโกโมะ เราใส่หมวกดีไหม <laughs> ไม่เอาไม่เอาตัดออกดีกว่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมเห็นมันสามารถ เคลื่อนย้ายได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมลองกดเป็น กิ๊บติดผมของชิโนบุนะครับ แล้วให้เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้นะครับตรงที่อยู่ข้างบนรูปหัวหมูป่าเนี่ยที่เป็นลูกศร4อันเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูฟึบ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเคลื่อนย้าย ได้นะว่าแบบจะติดอยู่ตรงไหนนี่ครับเดี๋ยวผมกดไปให้ดูนะ เฮ้ยนี่มันซูมเกินมันซูมเกินนี่เราจะเอาขึ้นบนหน่อยแล้วกดค้างไว้ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นได้แบบนิดนึงนะแต่ว่า จริงๆผมว่าไม่ต้องเคลื่อน ก็ดูดีอยู่แล้วแต่ว่าเผื่อใครจะขยับอะไรอย่างนี้นะ ไหนลองลดขนาดสิเห็นไหมครับลดขนาดได้ด้วยนะ นี่โอเค อันนี้คือแสดงตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยวกดออกก่อน ชึบ เราถึงไหนกันแล้วนะเราถึง เป็น background สถานที่ คือด้านหลังมีระเบิดแล้วเนี่ยแต่ว่าเราแบบ อยากให้ตัวละครเราเนี่ยอยู่ในสถานที่ไหน ผมเอาเป็น อุ้ยนี่ก็ดูดีนะต้อนรับ The Movie ภาคใหม่นะ ภาคที่จะมาถึงวันที่9ธันวาคมนี้แล้วเนี่ย ถัดไป อ๋อนี่ก็เป็น background เหมือนกันนะครับเพื่อนๆคือแบบถ้าเราไม่อยากได้แบบรถไฟอะไรเงี้ย เราก็สามารถเอาเป็นลายเสื้อได้ถ้าอันนี้เนี่ยก็เป็นของทันจิโร่ของเนซึโกะอะไรเงี้ยคือแบบ ไม่ได้เป็นสถานที่แต่ว่าเป็นแบบลายแบบ art อะไรประมาณนี้ ซึ่งบ่งบอกเป็นตัวละครได้ดีมากๆเหมือนกันแต่ของผมขอเป็นรถไฟแล้วกันนะ ส่วนนี้นะครับเป็นกรอบคำพูดซึ่งผมเนี่ยอ่านไม่ออก ดังนั้นเราจะไม่ใส่นะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ตัวละครของตัวเองมาละ กดที่มุมบนขวาเลยนะครับ สีดำๆเนี่ยฟึบไปต่อ เสร็จเรียบร้อย นี่คืออะไร ตั้งชื่อหรือเปล่า ผมจะตั้งชื่อเลยนะ Garunto โอเค อันนี้ก็เป็นการเลือกฟิลเตอร์สีนะครับ ว่าแบบเราจะได้ฟิลเตอร์สีไหน อันนี้ก็จะเป็นแบบเหลืองๆแบบคลาสสิกหน่อย อันนี้ก็แบบนี่แบบดูแบบสว่างๆอ่ะ ผมเอาเป็นแบบ แบบนี้ละกัน เฮ้ยแบบนี้ดีกว่า ดูสว่างกว่า กดโอเค เสร็จสิ้นแล้ว โอเค Garunto ทีนี้เนี่ย เราสามารถเลือกอันไหนก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะให้เราเนี่ย เซฟภาพได้นะ อันนี้เหมือนแบบเราจะให้ตัวละครเราเนี่ย เหมือนไปอยู่ในเนื้อเรื่องของเขามั้งครับ อะไรประมาณนั้นเป็นแบบระบบเขาทำไว้ คือผมกดดูสักอันหนึ่งนะ เอากดเป็นปราสาทนาคีเมะแล้วกัน ฟึบ รอโหลดก่อน รอโหลดก่อน คือแบบ โอ้โห ทำดีมากเลยนะ มีแบบนาคีเมะ มีอสูรข้างแรม เอ็นมุ โอ้โห คือเยอะมาก คือทำดีมากๆอ่ะ นี่คือแบบ <laughs> เว็บฟรีนะ ยังไม่ได้แบบเป็นแอปอะไรเลย โอเค นี่ก็โหลดเสร็จละ นี่ตัวละครของผม ตัวละคร Garunto นั่นเอง ทีนี้เราก็สามารถเซฟตัวละครตัวเองได้แล้วนะ คือแบบจะเอาเข้า Twitter เข้า LINE เข้า Facebook ก็ได้หมดเลย หรือว่าไอ้ที่เป็นลูกศรนี้เนี่ยก็คือกดเซฟนะ ผมเซฟเลยแล้วกันนะ ฟึบ คุณต้องการดาวน์โหลดคิมิสึหรือไม่ โอเค ดาวน์โหลด เรียบร้อยครับ แค่นี้เนี่ยผมก็ได้แบบเป็นตัวละครอวตารของตัวเองมาแล้วนะ เป็นแบบลายเส้นของ Kimetsu no Yaiba เลยนะ คือแบบดีมากๆ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยลองไปเล่นกันดูนะ ก็อย่างที่ผมบอกผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะ คือตัวละครของเพื่อนๆเป็นแบบไหนเนี่ย สามารถเอามาแชร์ให้ผมดูได้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดโพสต์ในแฟนเพจแล้วกันนะ แฟนเพจ Garunto ใครสร้างตัวละครเป็นแบบไหนเนี่ย เอามาแบ่งปันกันดูได้นะ ว่าตัวละครของเพื่อนๆเนี่ย จะออกมาแบบไหนกัน โอเคนะ เพราะว่าใน YouTube เนี่ยมันแบบเอามาโพสต์รูปไม่ได้นะ เดี๋ยวเอาเป็นแบบในแฟนเพจแล้วกัน เดี๋ยวผมแปะลิงก์แฟนเพจไว้ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ กับการสร้างอวตารจากเรื่อง Kimetsu no Yaiba นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กับการสร้างตัวละครจากเรื่อง Kimetsu no Yaiba นะ เพื่อนๆลองไปเล่นกันได้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง บ๊ายบาย แล้วเจอกัน